เชิญชาวไบเกอร์ร่วมงานสมุยไบค์วีคครั้งที่ 13 เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2568 ณ ลานอเนกประสงค์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดให้มีการแถลงข่าว กิจกรรมสัปดาห์การท่องเที่ยวด้วยรถจักรยานยนต์ สมุยไบค์วีคครั้งที่ 13 ในวันที่ 2-3 พฤษภาคม 2568 โดยมีร้อยตำรวจโทพงศักดิ์บุญยมาศประธานการจัดงาน นายจิรพัฒน์ชูจันทร์ ปลัดอำเภอเกาะสมุย นายอัครานาคบัลลังก์ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย ททท.สำนักงานเกาะสมุย และผู้แทนจากผลิตภัณฑ์น้ำดื่มช้างเข้าร่วมงาน โดยก่อนการแถลงข่าวได้มีขบวนรถบิ๊กไบค์จากชาวไบเกอร์กลุ่มต่างๆบนเกาะสมุย ได้ขี่รถมาร่วมโชว์ภายในงาน ซึ่งได้สร้างความสนใจให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว และผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก กิจกรรมสัปดาห์การท่องเที่ยวด้วยรถจักรยานยนต์สมุยไบค์วีคครั้งที่ 13 จะเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์การขับขี่ท่องเที่ยวปลอดภัย และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย นอกจากนี้รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะได้มอบเป็นสาธารณประโยชน์ตอบแทนสังคมต่อไป สำหรับสถานที่จัดงานอยู่ที่ลานกิจกรรมตรงข้ามพรุเฉวง ตำบลบ่อผุด ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ โดยภายในงานคืนวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 จะได้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินภาคใต้ชื่อดัง ได้แก่ วงพาโล วงแจกัน และวงเป็นหนึ่ง คืนวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 จะได้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินยุค 90 ชื่อดัง ได้แก่ Big Ass เหน่ง Why Not Seven บิลลี่โอแกน และวงแจกัน
สำหรับสมุยไบค์วีคครั้งที่ 13 ประจำปี 2568 นี้นะครับ พวกเรา ในนามชาวสมุย ในนามไบเกอร์สมุยนะครับ พี่น้องนักขับขี่รถจักรยานยนต์ของสมุยนะครับ เรา จัดกิจกรรมการท่องเที่ยวด้วยรถจักรยานยนต์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 ทุกครั้งได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั่วประเทศและเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซียนะครับ ก็เดินทางมาร่วมกับพวกเรานะครับสำหรับปีนี้นะครับเราจัดกิจกรรม สัปดาห์การท่องเที่ยวด้วยรถจักรยานยนต์ในวันที่ 2 กับวันที่ 3 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ กิจกรรมในปีนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนท่องเที่ยวนะครับ ใน ชุมชนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยนะครับพี่น้องชาวไบเกอร์ในสมุยนะครับ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับ พร้อมที่จะดูแลทุกท่าน ในขณะที่เราจัดสัปดาห์ของการท่องเที่ยวในพื้นที่สมุยนะครับ คิดว่าการมาท่องเที่ยวสมุยทุกคนจะต้องปลอดภัยและก็กลับไปอย่างปลอดภัยครับ
ครับในฐานะเซ็นทรัลสมุยนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทำการจัดงานต้อนรับนะครับสมุยไบค์วีคแห่งนี้นะครับเซ็นทรัลของเรานะครับในปีนี้แน่นอนว่าเราไม่ใช่แค่ศูนย์การค้าที่รองรับเฉพาะการซื้อขายหรือการใช้จ่ายแค่นั้นครับเรายังเป็นศูนย์กลางของ community นะครับหรือว่าการที่รวบรวมนะครับกลุ่มคนทุกคนนะครับที่มีความหลงรักนะครับในยานยนต์นะครับเซ็นทรัลแห่งนี้พร้อมที่จะต้อนรับและผลักดันเศรษฐกิจของเกาะสมุยเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับผ่านการท่องเที่ยวนะครับผ่านการหลงใหลและเป็น tourist destination อย่างแท้จริงครับผม
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมลเทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน